ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะเริ่มการสอนนะคะที่วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เล่ม2นะคะ ดูในบทแรกได้เลยนะคะ ดูตามๆกันไปนะคะ เรื่องแรกที่วันนี้คุณครูจะสอนนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของเศษส่วน นะคะ เศษส่วนที่คุณครูเขียนไว้ตรงนี้ นะคะ เรื่องที่จะสอนคือเศษส่วนแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดมาก จริงๆเนื้อหาเศษส่วนเนี่ย ของป.4 เนี่ยจะไม่ค่อยยากนะคะ แต่ด้วยที่หลักสูตรใหม่เปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย ก็ได้มีการนำเนื้อหาของชั้นป.5 มาอัดสอนอยู่ในชั้นป.4 ด้วยนะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะละเอียดมากขึ้นกว่าสมัยก่อนให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะ เริ่มแรกคุณครูจะสอนให้นักเรียนรู้จักการเขียนเศษส่วนก่อน นะคะ โดย คุณครูเนี่ยจะให้ดูในแบบฝึกหัดเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปทำในแบบฝึกหัดนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ย <coughs> ได้ลองแยกเศษส่วนดูนะคะ สมมุติว่าคุณครูนะคะมีวงกลม ที่กำหนดให้อยู่ตรงนี้นะคะมีวงกลม แล้วแบ่งส่วนตรงกลางแบบนี้ ตามเส้นนี้นะคะ แบ่งส่วนไปแล้ว ให้นักเรียนดูว่ามีทั้งหมดกี่ส่วนนับ 1 2 3 4 มี 4 ส่วน ใช่ไหมคะ และสมมุติว่าคุณครูเนี่ยระบายสี นะคะ คุณครูก็ระบายสีไป อยาก ระบายสีไป1ส่วน คุณครูก็ระบายสีไป1ส่วน วิธีการที่จะเขียนเศษส่วนนั้นนะคะ ก็คือ เรานับก่อน นับเมื่อกี้นะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ส่วน 1 2 3 4 4 ส่วน คุณครูเขียนไปแล้วนะคะ ต่อไปขีดเส้นตรงกลาง นะคะ ขีดเส้นตรงกลาง และดูส่วนที่ระบายสีนะคะ เราระบายสีกี่ส่วนคะ สีม่วงเราระบายสีไป1ส่วน ก็ให้เขียนเลข1ด้านบน นะคะ เริ่มแรก1คือนับก่อนว่าทั้งหมดในภาพเนี่ยนะคะ แบ่งเป็นกี่ส่วนทั้งหมดเลยนะคะในภาพ เสร็จแล้วใส่ลงไป ต่อมาดูส่วนที่ระบายสีว่าเราระบายเนี่ยไปกี่สี โจทย์เนี่ยเขาระบายมาให้กี่สี นับแล้วก็ใส่ลงไปด้านบน โดยมีเส้นแบ่งขีดตรงกลางตรงนี้นะคะ และวิธีการเขียนให้เป็นตัวหนังสือก็คือ ด้านบนเนี่ยเราจะอ่านเป็นเศษ ด้านล่างเราจะอ่านเป็นส่วน วิธีการอ่านก็คือเศษ 1เศษ1นะคะ ต่อมาเลข4ข้างล่างก็คือส่วน 4วิธีการเขียนเป็นตัวหนังสือก็คือเศษ1ส่วน4เราอ่านด้านบนก่อนข้างบนเป็นเศษ ข้างล่างเป็นส่วนนะคะเริ่มแรกให้นักเรียนได้รู้จักกับเศษส่วนและการเขียนเศษส่วนก่อนนะคะ ต่อมาลองดูรูปถัดไปนะคะที่เป็นสามเหลี่ยม ให้นักเรียนนับก่อนว่าส่วนที่เขาแบ่งข้างในทั้งหมดมีกี่ส่วน นะคะโดยเริ่มนับ1 2 3 4 4ส่วนอีกแล้วคุณครูก็ใส่นี่4ส่วนไปแบบนี้ นะคะและดูซิว่าโจทย์นั้นระบายสีกี่ช่อง สมมุติโจทย์ระบายสีช่องนี้ แล้วก็ระบายสีช่องนี้ สรุปแล้วเนี่ยโจทย์เนี่ยระบายสีไป2ช่อง นะคะก็คือนี่ด้านบนนี่ตรงนี้นะคะคุณครูก็เลยเอาเลข2มาใส่นับแล้วมีส่วนที่ระบายสีนั้น2ส่วน เพราะฉะนั้นเวลาเขียนเป็นตัวหนังสือหรือเวลาเราอ่านเราต้องอ่านว่าข้างบนเป็นเศษข้างล่างเป็นส่วนก็คือเศษ2ส่วน4เขียนเป็นตัวหนังสือได้ก็คือ นี่ค่ะ เศษ2ส่วน4เศษ2ส่วน4นะคะ ได้แล้วต่อมามาดูรูปสี่เหลี่ยมข้างล่างนะคะที่คุณครูวาดรูปไว้ให้แล้วเริ่มแรกที่จะแบ่งแยกเป็นเศษส่วนได้นะคะให้ดูก่อนว่า เขาแบ่งให้มาทั้งหมดกี่ส่วน นับเลยนะคะก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8แบ่งเป็นทั้งหมด8ส่วนคุณครูก็ใส่ตรงนี้เลยค่ะ8ส่วน8แล้ว ต่อมามาดูว่าโจทย์เขาระบายสีกี่อันสมมติเขาระบายตรงนี้1อันตรงนี้2อัน แล้วก็ตรงนี้ เราก็นับว่าเขาระบายสีกี่ส่วน นะคะก็มาดูเป็น1 2 3 3ส่วนก็คือเลข4เลข5เลข8มีอยู่3ส่วนนะคะคุณครูก็เลยใส่ไปวิธีการอ่านข้างบนเป็นเศษข้างล่างเป็นส่วนอ่านว่าเศษ3ส่วน4นะคะคุณครูก็เขียนเป็นตัวหนังสือเลยเศษ3ส่วน4ขอโทษนะคะเศษ3ส่วน8นะคะเศษ3ส่วน8เขียนผิด เศษ3ส่วน8อ่านผิดนะคะเศษ3ส่วน8ต่อมา มาดูภาพสี่เหลี่ยมถัดไปนะคะ เราก็นับก่อนเลยวิธีการที่จะเขียนเศษส่วนนับก่อนเลยว่ามีทั้งหมดกี่ส่วน 1 2 3 4 4 อีกแล้ว ใส่ส่วน 4 ไปก่อน และนับส่วนที่ระบายสีนะคะว่าเขาระบายสีทั้งหมดกี่ส่วน สมมติเขาระบายสีเท่านี้เลย เท่านี้เลยก็คือ 3 ส่วนเลข 1 เลข 2 เลข 3 3 ส่วนคุณครูก็ใส่ 3 ข้างบนไป อ่านเป็นเศษ 3 ส่วน 4 เขียนเป็นตัวหนังสือแบบนี้นะคะ เศษ 3 ส่วน 4 เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ และลองดูตัวอย่างสุดท้ายนะคะ คุณครูวาดเป็นวงกลมมา และเขาก็แบ่งส่วน วิธีการนะคะ สมมติว่าคุณครูระบายสีก่อนเลย คุณครูระบายแบบนี้เลย โจทย์ให้มาแบบนี้เลย วิธีการที่จะเขียนเศษส่วนจากภาพนี้ได้นะคะ ไปดูกันเลย เริ่มแรก 1 1 นะคะ คือนับก่อนว่าทั้งภาพเนี้ยมีทั้งหมดกี่ส่วน 1 2 3 4 5 6แป๊บหนึ่งนะคะ มือไปโดน 6 แล้วก็ 7 8มีทั้งหมด 8 ส่วน คุณครูก็ใส่นี่ ส่วน 8 ไปเลยค่ะ ด้านล่าง และก็มาดูว่าเขาระบายสีทั้งหมดกี่ส่วนนะคะ ถ้านับก็นับ 1 2 3 3 เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ 3 4 เขาระบายสีทั้งหมด 4 ส่วน คุณครูก็ใส่เลย เป็นเศษ 4 ส่วน 8 นะคะ วิธีการเขียน คำอ่านก็คือเศษ 4 ส่วน 8นี่นะคะคือการเขียนเศษส่วนเบื้องต้นที่จะให้นักเรียนได้ลองทำกันนะคะ หลังจากนี้ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์นะคะ แบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์เล่ม2นะคะ แบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์เล่ม2หน้าที่1เลยค่ะ หน้าที่1เลยเขาจะมีรูปภาพมาให้นักเรียนนะคะ คุณครูจะขอยกตัวอย่างเป็นข้อที่4แล้วกันนะคะ ขอยกตัวอย่างเป็นข้อที่4ตรงนี้นะคะ จะเขียนเศษส่วนได้ว่ายังไง เริ่มแรกตามภาพนี้เราต้องนับก่อนว่าเขาแบ่งเป็นทั้งหมดกี่ส่วน นับเลย 1 2 3 4 5 6 ภาพนี้มีทั้งหมด6ส่วน คุณครูก็ขีด ให้นักเรียนขีดนะคะขีดเส้นที่แบ่งส่วนเนี่ยอยู่ตรงเส้นไข่ปลาพอดีนะคะเส้นประตรงนี้พอดี ให้อยู่ทับเส้นพอดีนะคะอย่าไปเขียนเตลิดอยู่ด้านบนอย่างนี้ไม่เอานะคะ ส่วนไปก่อนเมื่อกี้นับแล้วได้ทั้งหมด6คุณครูก็ใส่ส่วน6ตรงนี้ ส่วน6ได้แล้วต่อมามานับส่วนที่เขาระบายสีกันนะคะนับส่วนที่เขาระบายสี ก็คือ1 2 3ส่วนที่เขาระบายสีมี3ส่วนใช่ไหมคะคุณครูก็ใส่ไปเลย นี่3ด้านบนตรงนี้นะคะนี่เป็นเศษ3ส่วน6เพราะฉะนั้นเวลาเขียน คำอ่านนะคะให้เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะว่าเศษ3ส่วน6เศษ3ส่วน6แบบนี้นะคะอันนี้คือคุณครูยกตัวอย่างข้อที่4ให้ดูและให้นักเรียนนะคะได้ทำ ข้อที่1ถึงข้อที่6เองนะคะลองดูตามที่คุณครูทำนะคะ นับเริ่มแรก1นับทั้งหมดเลย เขาจะระบายสีหรือไม่ระบายนับหมดเลยว่าทั้งภาพเนี่ยมีกี่ส่วน ใส่ส่วนไปก่อน ต่อมา ให้นับว่าเขาระบายสี กี่ส่วนนะคะแล้วใส่ด้านบน นะคะก็จะเป็นเศษส่วนแบบนี้เศษ3ส่วน6แบบนี้นะคะ นี่คือหน้าที่1ต่อมามาดูหน้าที่2นะคะหน้าที่2ใน แบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์หน้าที่2นะคะ วันนี้มีงาน2หน้า เขาเนี่ยบอกว่าให้นักเรียนนั้น ระบายสีรูปที่กำหนดเพื่อแสดงเศษส่วนพร้อมทั้งเขียนคำอ่านด้วย นะคะในที่นี้ให้นักเรียนใช้ดินสอระบายสีนะคะใช้ดินสอทุกคนใช้ดินสอเหมือนกันหมดใช้ดินสอระบายสี คุณครูขอยกตัวอย่างข้อที่1เลยแล้วกันข้อที่1เลยแล้วกันเศษโจทย์ให้มาคือนี่ เศษ2ส่วน7เศษ2ส่วน7จะระบายสียังไงดี นะคะดูซิว่าทั้งหมดในวงกลมเนี้ยมีกี่ส่วนนับ1 2 3 4 5 6 7มี7ส่วนถูกต้องแล้วนะคะ7ส่วนก็คือตรงกับเลขด้านล่างพอดีเป๊ะ มันต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะต่อมาด้านบน2ก็คือ เศษ2ให้ระบายสีทั้งหมด2ช่อง จะเป็นช่องไหนก็ได้ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นช่องที่นับ1หรือช่องที่นับ2นะคะ จะเป็นช่องที่นับ6กับ5ก็ได้ หรือจะเป็น7กับ3เลยก็ได้ ในที่นี้นะคะ คุณครูขอยกตัวอย่าง การระบายสีของคุณครูเองนะคะ โดยที่นักเรียนไม่ต้องระบายเหมือนคุณครูก็ได้นะคะ ไม่ต้องระบายเหมือนกันก็ได้ แต่ขอให้คำตอบถูกต้อง นะคะคุณครูก็ระบายไปเลยโจทย์ให้มาแบบนี้ ของครูใหญ่นิดนึงก็จะเกินนิดนึงนะคะคุณครูระบายแบบนี้2ช่อง ให้นักเรียนใช้ดินสอระบายนะคะ และการเขียนคำอ่าน นะคะ ก็เป็นนี่ค่ะคำอ่านเศษ2ส่วน7เศษ2ส่วน7แบบนี้คือเสร็จแล้วนะคะ และคุณครูก็ขอยกตัวอย่างอีก1ข้อ คือข้อที่6แล้วกันนะคะ ข้อที่6เศษ3ส่วน6โจทย์ให้เศษ3ส่วน6มานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ไปดูเลย ทีนี้เนี่ยนักเรียนถ้านักเรียนจะนับตามดอกไม้ทีละดอกไม่ได้นะคะ ให้นักเรียนแบ่งแยกให้ถูกว่านี่เขาให้มาเป็นช่องแบบนี้ นับเป็น1นะ1ช่องนับเป็น1ช่องนี้ก็นับเป็น2เพราะฉะนั้นดูก่อนว่าแบ่งเป็น6ส่วนถูกไหมเพราะว่าโจทย์ให้เศษ3ส่วน6มา1 2 3 4 5 6เขาแบ่งแบบนี้นะคะ ไม่ใช่นับดอกไม้1ดอกเป็น1นะคะไม่ใช่เขาตีกรอบสี่เหลี่ยมมาเขาใส่มาในกรอบ นะคะ นับเป็นกรอบเลยมีทั้งหมด6กรอบถูกต้องต่อมา เขาให้เศษ3มาเราก็ระบายสีนะคะ3ส่วนคุณครูก็อยากระบายตรงนี้คุณครูก็ระบายไป คุณครูอยากระบายตรงนี้3ช่องพอดี นะคะ3ช่องใน6ช่อง ต่อมาเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะก็คือเศษ3ส่วน6เศษ3ส่วน6แล้วเรียบร้อยนะคะข้อที่7ให้นักเรียนดูในกรอบนะไม่ใช่นับนกทีละตัวไม่ใช่นะคะ ในกรอบ1กรอบเนี่ยมีนก5ตัวก็นับเป็น1นะคะนับเป็น1เท่านั้นนะไม่ใช่ว่านับเป็น5นักเรียนนับเป็นนกทั้งหมด ไม่ใช่นะคะในกรอบ1กรอบมีนก5ตัวเนี่ยนับเป็น1นะคะ นับเป็น1ส่วน เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะคุณครูได้สอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเศษส่วนการเขียนเศษส่วนการอ่านเศษส่วนนะคะ การเขียนเป็นตัวหนังสือแล้วก็การฝึกระบายสีด้วยนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ใน หน้าแบบฝึกหัดเล่มที่2ในหน้าที่1และหน้าที่2นะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปส่งคุณครูเช่นเคยเหมือนเดิม นะคะ สำหรับชั่วโมงนี้จบเท่านี้ค่ะ